GarminForerunner สี่สิบห้า นะครับ เครื่องนี้เปลี่ยนชุดฝาหลังใหม่กับทางร้านร็อคลีไบค์เสร็จเรียบร้อยนะครับ อันนี้เป็นชุดฝาหลังเดิมนะครับที่ ขายึด สายนาฬิกา ฉีกขาดนะครับนี่นะฮะ ข้างนี้ยังอยู่ดีนะครับ แต่ข้างนี้ขาดออกไปนะครับ ก็เปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยกลับมาใส่สายได้ตามปกตินะครับ อันนี้ชาร์จไฟ อยู่นะครับ ก็ตอนนี้ชาร์จไฟได้ที่ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่นะฮะบาร์โค้ดเราก็ย้ายมาให้นะครับ เครื่องนี้มีบาร์โค้ดเราก็ย้ายบาร์โค้ดมาให้นะครับ ก็ กระจกเซ็นเซอร์ใสเหมือนใหม่นะครับ เซ็นเซอร์ heart rate ก็ทำงานได้ตามปกตินะครับ จุดชาร์จก็เหมือนใหม่นะครับ ตรงนี้ก็นำไป จับสัญญาณ จี พี เอส ตั้งเวลาเป็นปัจจุบันรายงานให้ลูกค้าทราบเรียบร้อยนะครับ ปุ่มย้อนกลับ นะครับ ปุ่มเลื่อนลงนะครับ เลื่อนขึ้นนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวรอให้อัตราการเต้นหัวใจวัดได้ตามปกตินะครับนี่นะฮะสามารถวัดอัตราการเต้นหัวใจ ได้ตามปกตินะครับ ก็ต้องแนะนำนะครับว่าเครื่องทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับเขาไม่ได้ให้เปิดซ่อมนะครับ การเปิดซ่อมก็จะมีรอยคราบกาวรอบๆหน้าจอนะครับ ก็เพื่อให้กันน้ำได้มากที่สุดนะครับ จริงๆแล้วเขาไม่ได้ให้เปิดซ่อมนะครับ ก็ การเปิดซ่อมแล้วก็จะมีข้อ ยกเว้นก็คือจะไม่สามารถใส่ลงว่ายน้ำอาบน้ำจุ่มน้ำได้อีก แต่สามารถ กันเหงื่อกันน้ำ ล่าตัวกิจกรรมวิ่งปั่นลุยฝนได้ตามปกตินะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ ที่ไว้ใจร้านร็อคลีไบค์เราก็ใช้อะไหล่ Garmin แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้จุกยาง ปิดจุดชาร์จก็เดี๋ยวจะใส่ไปให้ลูกค้านะครับนะฮะขึ้นสถานะไฟชาร์จเต็มเรียบร้อยนะครับ ก็พร้อมส่งมอบกลับคืนให้กับลูกค้า ก็ขอบคุณมากครับ ร้านร็อคลีไบค์ยินดีให้บริการครับ ขอบคุณครับ